ขออภัยที่สามครับ อ้าวฟังนะครับ ถ้าปีชายพอเรียกชื่อปุ๊บนะครับให้เรามาเข้าแถวตรงนี้ก่อนนะครับเช็คชื่อตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมั่วนะครับ คนที่ยังไม่ได้เรียกชื่อยังไม่ต้องเข้ามานะครับ ชุดที่สามนะครับกรรเชียง9 ปีชาย100 เมตร
โอ้เทเวอร์แรงตกแล้วอะ
พัทรชัย พัทรชัย
เบี้ยวละ
อยู่ไหน
เอ๊ะ จากความจิตอ่ะ
รัชพร มาอยู่นี่นะ
ดีนะฮีทหนึ่งอะ
รัชพงศ์
ยังไม่เคยแข่งกันเนี่ย
ยังไม่กลับตัวเลยลูก
ตัวมาสอง
นี่สุดท้ายแล้ว
ตัวสาม
แอบว่าเร็ว
รายการ 31 ชุด 2 ช่องว่าย 1 ภูริพัฒน์ ศูนย์ฝึกว่ายน้ำโรงเรียนกาวิลวิทยาลัย
อยากได้เวลาตอนนี้อยากได้เวลา
2 ชัยพัฒน
เบียวละเบียวละเบียวละ
์มงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม 3 นพดล ชมรมว่ายน้ำจังหวัดชุมพร 4 โชค ศูนย์ฝึกกีฬาว่ายน้ำสถาบันการพลศึกษา
เทเวอร์เร็วๆ
วิทยาเขตเชียงใหม่ 5 วีรดล ศูนย์ฝึกว่ายน้ำกิตติยะ 6 ปฏิพล วานิชนุกูลจังหวัดสุรินทร์
เทเวอร์เร็วๆ
และ 7 ชยพล สมโภชเชียงใหม่ 700 ปี
เทเวอร์ sprint เร็วๆ sprint เวลาลูกเวลาเทเวอร์ sprint เร็ว
คนที่ยังไม่ได้มีชื่อนะครับ
มันจะลอยประไหมว่าเร็วๆว่าเร็วๆ